วันนี้เป็นวันพระจริงๆก็อยากให้ไหว้พระทุกมื้อนะครับ ก็ไหว้พระทุกวันนี้มันเหมือนกับเราได้ตกลงกันตั้งแต่ปฐมนิเทศว่ามาอยู่ที่นี่จะต้องได้สวดมนต์ทุกวัน ซึ่งก็อยากให้ทุกคนพยายามสิยากสิง่ายถ้าบ่เหนือบากว่าแรงหรือบ่มีภารกิจที่ข้อขาดบาดตายก็ข่มจิตข่มใจดึงจิตจูงใจตัวเองมาไหว้พระทุกวันมันเป็นการฝึกด้วยนะครับ เพราะว่าไหว้แล้วดี จงเชื่อว่าการไหว้พระนี่มันดีดีอย่างแรกคือเทศให้จิตใจเฮา ดึงความทะเยอทะยานหรือดึงความ ว้าวุ่นหรือดึงความบ่มีสมาธิความบ่มีสติในแต่ละวันที่เรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแม้กระทั่งยามนอนก็ต้องฝันทำให้ฝันแบบไม่มีสติฟุ้งซ่านไปก็มี และตอนกลางวันโดยเฉพาะที่พวกเราได้มาอยู่กันเยอะๆหลายๆคนยังเสียมันก็ต้องเจอหลายสิ่งหลายอย่างเจออะไรที่มากวนใจกวนสมาธิในการซ้อมในการที่เฮาสิซ้อมเพื่อสิประกอบสัมมาอาชีพเฮาการไหว้พระมันก็จะเป็นอีก หน้าต่างหรือประตูหนึ่งให้ให้เราได้พักกายพักใจในจุดที่มันว้าวุ่นหรือจุดที่มันบ่สบายใจอันนี้คือสิ่งที่ดีส่วนไหว้พระแล้วจะเกิดมีโชคมีลาภมีอันนั้นอันนี้อันนั้นคือมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงนะครับ แต่สิ่งที่มันจริงเลยนี่คือไหว้พระแล้วรู้เรารู้สึกว่ามันสงบเฮาสิได้มีสมาธิอ่าสมาธิเฮาจะได้ให้เฮาเฮาสิได้ยั้งคิดนะครับเฮาสิได้มีความรู้สึกว่าเออเอาเริ่มใหม่ความเหนื่อยความล้าหรือปัญหาสิ่งที่ผิดหูผิดตาให้มันผ่านไปหลังจากไหว้พระเราก็เหมือนกับเฮาได้เคลียร์ตัวเองให้รู้สึกว่ามันสงบลงแล้วก็พร้อมที่จะลุยกับงานจิตใจเราดีเนี่ยมันก็จะส่งผลให้กับการทำงานที่มันมีคุณภาพถ้างานที่มันมีคุณภาพมันก็จะส่งเสริมตัวเราเองนี่ล่ะไหว้พระสิมีโชคมีลาภบ่นี่ บ่ต้องไปถามหาคือไหว้แล้วมันทำให้เราจิตใจดีไม่ฟุ้งซ่านมันก็ทำงานออกมาดีทำงานออกมาดี ความเจริญมันสิไปไสล่ะนั่นล่ะก็คือโชคลาภนะฮะถ้าเฮาบ่ฮู้จักคันเฮาคิดว่าโอ้มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆดอกบ่ไหว้แล้วก็บ่เช็คบ่ไล่ดอก บ่เช็คบ่ไล่อันนี้มันก็บ่เป็นหยังแต่ว่าสุดท้ายแล้วตัวเราเองนั่นแหละนะครับมันเป็นประโยชน์แก่ตนเองก็จงเสียสละมาแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาว่าทุ่มครึ่งเนี่ยถึงพี่ไม่อยู่ก็ให้มาไหว้พระทุกวันหน่อยนะครับ